เออ เอิ่ม อุ๊ยโคตรดังเลย หน้ามันโคตรเพลีย อุ้ยหีอีอีเต่าเฮีย เอ้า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 ยิงไม่โดน What the What the F- เกมเฮียอะไรเนี่ย <laughs> เสียงเหมือนคนโดนตบ What the fuck What the fuck คือเฮียอะไรเนี่ยเกมนี้คือเฮียอะไรเนี่ยคือเฮียอะไรเนี่ย อืมอืม จ้ะ หน้าเหมือนแบบโดบยามาเนอะมาเยอะ รอบนี้กูจะยิงให้รัวเลยเอาให้รัวเลย ไปตายให้หมด Wonderful <laughs> เออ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  เกมเฮียอะไรเนี่ย เผาแมลง เผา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  เออ เหี้ยจังหวะเร็วขึ้น <laughs> เกมเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยขนลุก Get across อ่ะไล่แมลงก็ให้หมดอ่ะอ่ะเดินอ่ะเดินมา อ่ะเดินมาครับพี่เชิญเดินมา อีเสียงมันเหมือนอยู่ข้างหูอี อ่ะเดินมาค่ะอ่ะเดินมา อ่ะ เออ wonderful สุดยอดไปเลย โอ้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  อืมเออ <laughs> ขนลุกอ่ะ ฮะ อุ้ย What the fuck ฮะ
Avoid the bite, kill the bug. Would be gone.
อ่ะมึงโฆษณา ที่ฉีดแมลงให้ กู
Avoid the bite, kill the bug. Would be gone.
ว้าว เหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะกูไม่กูไม่ skip ad อ่ะอ่ะกูจะดูอ่ะให้มึงได้ตังค์ อะไรวะเนี่ย นะนึกว่าจะตุ้งแช่กู อะไรอีกอะไฟไหม้ป่า มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นกับเกมนี้วะกูไม่เข้าใจ คือ ไฟไหม้ กลัวกูโดน jump scare แน่เลย กลัวอะไรเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วอีดอกอีเกมเหี้ย อ้าว ฮ่า โอ้ยฉันทำเล็บมาฉันติดเล็บ เอาติดต้นไม้อ่ะ ฉันวิ่งแล้วนะ มันเกิดอะไรขึ้นในเกม เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น กูไม่เข้าใจ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ใครก็ได้อธิบายกูที เดี๋ยวมึงก็จะจำสแกกู นั่นคือเรา นั่นคือใคร นั่นคือกู นั่นคือมัน คนใช่ไหม เราเป็นคนนะ เนี่ยเรามีมือเหมือนคน อ่ะ คนตอนเริ่มเกม แซมเมอร์กระติบ ชายผู้มีหน้า <laughs> ผู้แสดงอาการได้เยอะมาก ฝันบ้าอะไรของเราเนี่ย ฮ่า เต่ายักษ์ ไล่ฉันในป่า จะเกิดขึ้นได้ยังไงวะเนี่ย แล้วคนอย่างฉันมันจะทำอะไรในป่าอย่างนี้ล่ะ สงสัยต้องพักเรื่องขนลุกสักพักหนึ่งละ ยังไงก็ตาม อยากกลับไปนอนบนเตียงจังเลย ปลอดภัยอยู่ในบ้านของฉัน เตียงของฉันรู้สึกแข็งๆนะเนี่ย ทำไมมันกรอบๆเตียงบ้านพ่อมึงอย่างนี้ ฮัลโหล ตื่นลูก ตื่นค่ะ จำสแกร์กูกูจะกรีด ไอสัตว์ ค่ะลูกตื่นค่ะ ที่นี่ไม่ใช่เตียงมึง นี่ไม่ใช่ห้องนอนกับฉัน มันเกิดขึ้นจริง ถ้าทั้งหมดนั่นคือความจริง ทั้งหมดนี่เป็นความจริง
ความจริง
อะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วอะไรมันมาไล่กูวะ โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ตั้งสติอีดอก ฉันต้องไปสะดุดไอ้ขอนไม้นี่ตอนที่ฉันกำลังวิ่งอยู่แน่เลย ฉันโดนร่าอยู่แน่ๆ ต้องรีบออกไปจากที่นี่ อุ้ย หี มึงนี่ก็ทำกูตกใจจังเลยอีเกมนี่ เอาไปตามที่ลูกศร ก็คืออะไรอ่ะ เราต้องหนีจากน้องเต่าตัวเมื่อกี้เหรอ ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่เข้าใจ เออ น้องตาย กูจะโดนแดกไหมเนี่ย ไม่เกิดอะไรขึ้น ทำไมขึ้นว่า ready to go อ่ะอ่ะอ่ะกู มีของให้เก็บเหรอ ถ้ามึงมีของให้เก็บไม่ให้กูเก็บนะ ฉันไม่มีทางเลือกที่จะต้อง ฉันก็ต้องเดินเข้าไปในป่า โชคดีนะเนี่ย ที่มันจบเดโมเลย ขึ้นอยู่กับเวลาแหละ ฉันเหนื่อยเป็นบ้าเลย ไม่ต้องห่วง เธอจะได้เจอฉันอีกไม่นาน อะไรวะ อ่านไม่ทัน พวกเรามันแค่เริ่มต้น แต่ตอนนี้ได้เวลาที่ต้องบอกลากันแล้ว เจอกันนะจ๊ะ แหม <laughs> เร็วมาก เร็วมาก ให้คนอยากแล้วจากไป โอ้โห ต้นไม้ แซมเมอร์ฮิล หล่อนมันร้าย จอก หลอกกูด้วยเกมตลก จำสแกร์กูแน่ อ้าว ไม่ใช่ อะไรอ่ะ ใครถูกขังอยู่ในนั้นอ่ะ โอ้ย จ้าเหลือเกิน อะไรว แสดงว่า มันก็ต้องอีแมลง บักควาย หืมเสียงเกมมึงเนาะเคาะหูก็หูกูจะหลุด อุ้ย อย่ามองตาได้ไหม เอาเข้าไปอีแมลงอีเต็มเลย อี มึงก็จะจำสแกร์กู อีเตาเวง ตาแดงแดง เออ เฮ้ย จบเถอะ